การฝึกวิ่ง Tempo ขั้นตอนแรกเราต้อง warm up ก่อน สิบถึงสิบห้า นาที เริ่มจากการเคลื่อนไหวช้าๆ เบาๆ และค่อยๆ เพิ่มความเร็ว เพื่อกระตุ้นและเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ ผมจะต่อด้วยการจ็อกกิ้งประมาณ สอง กิโลเมตร แล้วผมจะต่อด้วยการดิว ท่าแรกการดิวเข่าต่ำ ทำท่าดิวสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร ต่อด้วยท่าที่สอง ดิวเข่าสูง ตามด้วยท่าที่สาม ดีดส้น ต่อด้วยท่าที่สี่ เตะเท้าหน้า ปิดท้ายด้วยการสไตร์ห้าสิบ เมตร ประมาณ สามถึงสี่ เที่ยว
Okay, let's go.
โจทย์วิ่ง Tempo ของผมวันนี้คือวิ่ง สามพัน เมตร ในช่วงกิโลเมตรแรก ผมจะค่อยๆ คุมจังหวะอยู่ที่ประมาณเพจ สามจุดห้า ถึงเพจ สี่ เข้าสู่กิโลที่สอง ผมจะเพิ่มความเร็วขึ้นอีก ห้า วินาที อยู่ที่เพจ สามจุดห้าศูนย์ เข้าสู่กิโลที่สาม ผมจะเพิ่มความเร็วอยู่ที่ประมาณเพจ สามจุดสี่ห้า การฝึก Tempo วันนี้เรียกว่า Tempo Negative Speed หลังจากผมวิ่งจบ ผมจะ cool down อีก สอง กิโลเมตร และผมจะทำการยืดเหยียดอีกประมาณ ห้าถึงสิบ นาที